ในอนาคตเนี่ยคนทำแบรนด์จะทำแบรนด์ในเรื่องอะไรอย่างไรบ้าง นี่คือเทรนด์ที่เราต้องมองโลกให้ไกลขึ้น สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้ในเรื่องราวของการตลาดนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของการบริหารธุรกิจการบัญชีและอื่นๆอีกมากมายนะครับ 9 โมงจะถึง 9 โมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับวิทยุจุฬามอบความรู้มอบความสนุกแล้วก็เรื่องราวฟังสบายแต่เอาไปใช้ได้จริงๆในการบริหารจัดการนะครับวันจันทร์เนี่ยคุยกันเรื่องของการบัญชีแล้วก็ไล่เรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพาณิชยศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการธนาคารและการเงินสถิตินะครับแล้วก็มาเรื่องของการตลาดแล้วก็แบรนด์นะครับวันศุกร์แบบนี้คุยกันสบายๆในเรื่องของการตลาดและแบรนด์ โดยภาควิชาการตลาดที่คณะบัญชีจุฬาครับมีคณาจารย์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนท่านเจอกับผมเอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเดือนหน้านะครับก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปสิ่งที่อยากจะคุยกับท่านต่อก็คือเรื่องของการ มองไปข้างหน้าในเชิงของการตลาด เศรษฐกิจไม่ดีหลายคนก็จะมีสายตาที่สั้นลงเพราะต้องทำอะไรเพื่อทำให้เกิดกำไรในระยะสั้นก่อน แต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องมองอะไรให้เกิดขึ้นในระยะยาวเพราะองค์กรของเราคงไม่อยู่เฉพาะใน1ปี3ปีหรือ5ปีนี้แต่เราอยากจะอยู่กันเป็น10ปีเป็น100ปีถ้าคุยกับอาจารย์เกตกิตตินีก็อยากมี อะไรที่ อยู่ไปเป็น100ปีสำหรับเรื่องของธุรกิจเหมือนกับที่ญี่ปุ่นหลายๆธุรกิจอยู่มา 700-800 ปีเป็นต้นนะครับ อยากจะไปต่อ การตลาดใหม่3เรื่องมีเรื่องอะไรบ้าง ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปขึ้นเวทีเวทีหนึ่งนะครับคือเวทีที่ชื่อว่าลงทุนแมนซัมมิตครับของลงทุนแมนนะครับแล้วเขาก็บอกว่าให้คุยเรื่องของการทำแบรนด์แห่งอนาคตว่าในอนาคตเนี่ยคนทำแบรนด์จะทำแบรนด์ในเรื่องอะไรอย่างไรบ้าง ผมก็เลยสรุปขึ้นมาเป็น3เรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องที่1ของแบรนด์ในยุคใหม่เนี่ยครับจะเปลี่ยนจากเรื่องของ Personalize ขึ้นไปเป็น Precision ตัว P เหมือนกันนะครับ Personalize เป็น Precision Precision Branding ท่านจำคำศัพท์นี้ไว้ให้ดีว่าจะเป็นคำศัพท์ใหม่ ที่จะเกิดขึ้น Personalize หมายความว่ายังไง Personalize หมายความว่านักการตลาดหรือนักทำแบรนด์เองจะเข้าใจบุคคลแต่ละบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก คนนี้ มีไลฟ์สไตล์ยังไง มีพฤติกรรมแบบไหนครับ ชอบใครไม่ชอบใคร ไม่ใช่แค่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ แต่ชอบใครไม่ชอบใคร มีพฤติกรรมการซื้อแบบไหน ซื้ออะไรคู่กับอะไร อันนี้เนี่ยคือเรารู้จักบุคคลเก่งมาก เราเรียกการทำการตลาดแบบนี้ว่า personalized marketing หรือการทำแบรนด์แบบนี้ว่า personalized branding แต่การรู้คนอย่างเดียวไม่น่าพอ การรู้คนเป็นจุดหนึ่งหากว่าสามารถรู้ได้ด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหน ในเวลาไหน นะครับ มีเงินเท่าไหร่ในการซื้อ และจะซื้อด้วยสาเหตุอะไรคือนอกจากรู้จัก whom คือบุคคลแล้วเนี่ยควรจะรู้จักว่าเอ๊ะเขา เป็นใคร อยู่ที่ไหนก็คือต้องรู้ where ว่าอยู่ที่ไหนรู้ what รู้ when เวลาไหนนะครับ รู้ how เป็นคนซื้อของแบบไหนนะครับแล้วใช้อะไรกระตุ้นให้เกิดการซื้อคือรู้ what พูดอย่างนี้เนี่ยดูเป็นวิชาการมากเลยคำถามคือยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่านอกจากจะรู้ whom แล้วเนี่ยยังรู้อะไรรู้ when รู้ where รู้ what รู้ who รู้ how เนี่ยคือมันหมายความว่ายังไงแล้วออกมาเป็นรูปแบบการคิดประมาณไหนนะครับ ผมเป็นคนดื่มกาแฟดื่มกาแฟทั้งวันครับ แต่ละวันก็จะเดินไปที่ร้านกาแฟแต่ว่าดื่มยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นกาแฟดำเย็น ครับแล้วก็ดื่มทั้งวันดื่มวันหนึ่ง5แก้ว6แก้ว7แก้ว หลายคนก็บอกว่าดื่มเยอะไปแต่ก็ติดกาแฟไม่รู้จะทำยังไง ครับ ล่าสุดเดินเข้าไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง กำลังจะเดินเข้าไปซื้อกาแฟอยู่แล้วเชียวปรากฏว่า SMS เข้าโทรศัพท์มือถือแล้วบอกว่าคูปอง มอบให้20 บาทแต่ให้ไปซื้อกาแฟร้านคู่แข่ง หน้าร้านของร้านที่ผมกำลังจะซื้อกาแฟ เกิดขึ้นที่จามจุรีสแควร์ เขารู้ได้อย่างไรว่าผมเนี่ยเป็นคนดื่มกาแฟ นั่นคือรู้ whom แต่เขารู้มากกว่านั้นคือผมอยู่ไหนคืออยู่ที่จามจุรีสแควร์หน้าร้านกาแฟคู่แข่ง รู้ where ผมกำลังจะเดินเข้าไปซื้อกาแฟ รู้ what รู้ how ครับ แล้วก็รู้ด้วยว่า how much คือถ้าลด20 บาทผมจะเดินไปซื้ออีกร้านหนึ่งคุณต้องให้คูปอง20 บาทผม คูปองเด้งเข้ามาในขณะที่ผมกำลังจะเดินเข้าร้านคู่แข่งเพื่อดึงผมไปหาอีกร้านหนึ่งได้ทันทีทันใดรูปแบบการคิดแบบนี้คือการทำ precision marketing ครับ ท่านต้องรู้จักเครื่องมือหนึ่งชื่อ Beacon Beacon เป็นเครื่องมือดิจิตอลมีขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องแจกโบรชัวร์ดิจิตอล ติดไว้ที่หน้าร้านใดก็ตามรัศมีของ beacon จะประมาณ25 เมตร เขาจะดูว่าคนไหนเนี่ยน่าจะเป็นลูกค้าแล้วยิง คูปองยิงโฆษณายิงโบรชัวร์เนี่ยครับตรงมาที่มือถือของคนที่อยู่หน้าเครื่องนี้ซึ่งหน้าเครื่องนี้อาจจะคือหน้าร้านของเราและใกล้ๆกับร้านคู่แข่งและหน้าร้านคู่แข่งด้วยก็ได้ กระบวนการนี้เนี่ยไม่ใช่แค่รู้ว่าลูกค้าเป็นใครมีพฤติกรรมยังไงอายุเท่าไหร่แบบเดิมที่เรียกว่า Personalized Marketing แล้วมันจะเรียกว่า Precision Marketing คือถูกจุดโดนใจตรงเวลาในสถานที่ที่ถูกต้อง Precision Branding หรือ Precision Marketing พวกนี้จึงมีความสำคัญมากนะครับและการใช้เทคโนโลยีทางการตลาดและแบรนด์ใหม่ๆจึงมีความสำคัญมากในการที่จะขับเคลื่อนผลักดันกิจกรรมทางการตลาดที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต นี่คือคำแรกที่นำมาฝากท่านวันนี้ Precision Marketing และ Precision Branding คำที่2ที่นำมาฝากท่านคือสมัยก่อนเนี่ยเราใช้คำว่า Sustainable Branding หรือ Sustainable Marketing ต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนคำจาก Sustainable Branding กลายเป็น Regenerative Branding คำศัพท์อีกหนึ่งคำคือคำว่า regenerative นะครับ ท่านจะมีคำใหม่เยอะมากเลยนะครับหลังจากการคุยในรายการของเราวันนี้ท่านได้ยินคำว่า precision precision นะครับ precision แปลว่าแม่นแปลว่าตรงนะครับงั้นเป็นการทำแบรนด์ที่แม่นตรงครับถูกเวลาถูกสถานที่นะครับถูกงบประมาณถูกคนอันนี้คือแม่นตรงอย่างที่2คือ regenerative branding สมัยก่อนการทำแบรนด์เนี่ยครับเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม คือทำแบรนด์ที่ดีต้องสังคมดีทำแบรนด์ที่ดีต้องสิ่งแวดล้อมดีทำแบรนด์ที่ดีต้องมี good governance ครับเราก็พูดกันในแนวคิดที่ชื่อว่า ESG บ้าง ครับก็คือ เรื่องของ corporate governance ครับเรื่องของ society แล้วก็เรื่องของ environment ประเด็นพวกนี้เนี่ยก็คุยกันแต่มันเป็นความรับผิดชอบคือไม่ทำลายไงคือทำแบรนด์ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมทำแบรนด์ต้องไม่ทำลายสังคมไม่ทำลายภูมิปัญญาอันนี้คือแนวคิดที่เราเรียกว่า Sustainable Branding มีคนบอกว่าไม่พอแล้วไม่พอแล้วและในอนาคตถ้าเราต้องมองในเทรนด์ในยุคถัดไปเนี่ยมันต้องกลายเป็น regenerative regenerative ไม่ใช่แค่รับผิดชอบและรักษาแต่ต้องสามารถฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูสังคมที่ถูกทำลายไปให้กลับคืนมาให้เยอะขึ้นให้ได้ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำแบรนด์แบบฟื้นฟูหรือ regenerative branding แนวคิด circular economy ซึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือหมุนวนนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นจากฝั่ง branding เช่นเดียวกันหลายสัปดาห์ก่อนผมคุยเรื่องของการไปเที่ยว Expo ในรายการ พี่น้องของเรานะครับก็คือ Biz Genius ก็ขอเล่าให้ท่านฟังว่ามีคนมาถามว่าหลังจากไป Expo ที่โอซาก้าเนี่ย 2-3 รอบชอบ pavilion ของประเทศไหนมากที่สุด ผมก็ตอบได้เลยว่าผมชอบ pavilion ของญี่ปุ่น สาเหตุสำคัญที่ทำให้ชอบ pavilion ของญี่ปุ่นมากเนี่ยคือแนวคิดของเขา เพราะเขาคิดว่าการจะทำ pavilion ขึ้นมา1 pavilion เนี่ยมันจะทำลายสิ่งแวดล้อมมหาศาล ดังนั้นเนี่ยเขาใช้ของที่เป็น material หรือการใช้วัสดุที่มาจากกระบวนการที่ไม่เกิดการตัดต้นไม้ใหม่ครับเอาของเก่ากลับมาใช้ครับแล้วทำเป็นรูปวงกลมนะครับ มากกว่านั้นที่ผมประทับใจมากคือการที่เขานำอาหารเหลือทั้งหมดใน Expo คือ Expo เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ขนาดใหญ่ยักษ์มาก แล้วคนกินของแล้วทิ้งเป็นเศษอาหารและขยะมันเยอะมากมายมหาศาลต่อวัน pavilion ญี่ปุ่นบอกว่าฉันจะไปกวาดอาหารมาหมดเลย เอาอาหารที่เหลือมา แล้วก็เอามาใส่ในเครื่องจักรในการพัฒนาให้อาหารกลายเป็นพลังงาน แล้วเดินเข้าไปใน pavilion ญี่ปุ่นเนี่ยเปิดแอร์เปิดไฟจะใช้อะไรก็ตาม มันเป็นพลังงานที่ทำมาจากเศษอาหารที่เกิดขึ้นในเอ็กซ์โปนั่นเอง แปลว่าเศษอาหารที่ต้องเหลือทิ้งอย่างมากก็ไปเป็นข้าวหมูเนี่ยมันถูกทำให้มีคุณค่ามากขึ้นคือกลายเป็นพลังงาน และสามารถเลี้ยงดูทั้ง pavilion ของญี่ปุ่นได้หมดเลย ลดต้นทุนด้วยทำให้สิ่งแวดล้อมและสังคมดีขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่รักษาแต่ทำให้ดีขึ้น แนวคิดอย่างนี้เรียกว่า regenerative branding หรือ regenerative marketing ไม่ใช่แค่ sustain อีกต่อไปแล้ว นี่คือประเด็นที่ 2 ที่นำมาฝากท่าน ท่านจะเห็นว่ามันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วการตลาดกับ branding เนี่ยก็ไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ Personalized branding เนี่ยก็เป็นคำเก๋อยู่เดิมแล้ว ยังต้องเปลี่ยนเลยเป็น Precision Branding จากเดิมเนี่ยเรื่องราวของ sustainability หรือ sustainable branding ก็เก๋อยู่แล้ว ยังถูกเปลี่ยนไปเป็น regenerative branding แปลว่ามันไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ มี dynamic และมีการเพิ่มพูนความรู้และเรื่องราวใหม่ๆ มากขึ้นตลอดเวลา แต่ไม่ได้เอามาฝากแค่ 2 เรื่อง เรื่องที่ 3 ที่นำมาฝากท่านเนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเช่นกัน จากเดิมเนี่ยเราบอกว่าการตลาดจะเกิดขึ้นที่ Virtual World Marketing คือการตลาดที่อยู่บนโลกเสมือน ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่การตลาดโลกเสมือน มันจะกลายเป็นการตลาดโลกผสมผสาน หรือ Immersive Marketing หรือ Immersive Branding อันนี้ตรงกับแนวคิด Marketing 6.0 การทำแบรนด์ที่ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าฉันเนี่ยอยู่ออนไลน์หรือออฟไลน์ แล้วก็ทำไปทำมารู้สึกดีขึ้นด้วยฮะ เช่น เราเริ่มเห็นนะครับที่ คนไปเที่ยวสถานที่อย่างเช่นอยุธยา แล้วมีแอปพลิเคชันที่ทำให้เรา อยู่ในพื้นที่ของอยุธยาได้ ตัวเราไปอยู่ในพื้นที่ของอยุธยาได้แต่ไม่ใช่อยุธยาปัจจุบันนะครับเปลี่ยนพื้นที่ที่ยืนอยู่ให้กลายเป็นอยุธยาในสมัยอดีตที่มีความรุ่งเรืองและเป็นเมืองสีทองทั้งเมืองทำให้เกิดประสบการณ์ทางการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น รูปแบบการคิดประมาณนี้มันก็บอกไม่ได้ว่าออฟไลน์หรือออนไลน์ออนไลน์หรือออฟไลน์หรือ Virtual world หรือบางคนบอกมีนอกจาก Virtual world ยังมีaugmented world หรือ augmented reality ท่านไม่ต้องแยกโลกครับต่อไปโลกจะหลอมรวมกันเป็น immersive world หรือ mixed reality นะครับแล้วการทำการตลาดต้องไม่แยกระหว่างโลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์แต่ต้องหลอมรวมโลกออนไลน์และออฟไลน์ให้กลมกล่อมที่สุดโดยที่ผู้บริโภคมีความสุขและไม่รู้ตัว ฝากโจทย์3โจทย์ฝากคำ3คำฝากเรื่องราว3เรื่องราวที่เป็นเรื่องใหม่นะครับมาฝากท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราสร้าง Precision Marketing เราสนใจเรื่องของ Regenerative Marketing และ Branding นะครับและสุดท้ายเราก็ไม่ลืมเรื่องของการที่จะต้องพยายามทำให้โลก กลายเป็นโลกใหม่ไม่ใช่โลกใดโลกหนึ่งแต่เป็นโลกที่หลอมรวมนะครับ Immersive Branding นะครับนำมาฝากท่าน นี่คือเทรนด์ที่เราต้องมองโลกให้ไกลขึ้น วันนี้เอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับสัปดาห์หน้ายังเจอกันอยู่เหมือนเดิมจะเอาเรื่องอื่นๆมาเล่าสู่กันฟังอีกจะไปหาประเด็นเด็ดๆแล้วก็เรื่องน่าสนใจมาคุยกับทุกท่านที่นี่เหมือนเดิมครับวิทยุจุฬา 101.5 เมกะเฮิรตซ์วันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุลกับรายการ Innovative Wisdom ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ